สามเอ้ย สาม สามเสียชีวิตแล้วนะคะ ท่านผู้ชม เขาไม่ตอบโต้แล้วค่ะ สามเอ้ย เขย่าตัวเขาก็ไม่กระพริบตานะคะ ไปแล้วนะคะ ชีวิต ตายแบบขาดใจตายเลยนะ ทนไม่ไหวนะคะ เขาป่วยค่ะ R I P สามเด้อ แม่จะเอาลูกไปฝังที่นานะคะ ครอบครัวแม่ทองแท้ก็ได้สูญเสีย แมว น้องแมวตัวสุดท้องนะคะ คือเจ้าสามตัวสีน้ำตาลค่ะ เสียชีวิตตาค้างเบิกโพลงเลยนะคะ เขาทนความเจ็บปวดภายในไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาร่างเขาไปฝังที่นาค่ะ ก็ขอให้ดวงวิญญาณของเจ้าสามนะ ไปสู่สุคติไม่ต้องเกิดใหม่แล้วนะลูก ไม่ต้องกลับชาติมาเกิดเป็นแมวอีกแล้ว ได้หมดเวรหมดกรรมไม่ต้องทรมานกับอาการป่วยนะคะ แม่มนุษย์ก็ขออโหสิกรรมนะลูก เพราะว่าครอบครัวเราไม่มีเงินที่จะส่งเจ้าไปรักษานะคะ เขามีอาการอ้วกนะคะ เมื่อวานนะคะ แล้วก็เมื่อวานซืน เราก็ไม่รู้จะช่วยเหลือยังไงเนาะ ดูแล้วเหมือนเราก็ทารุณสัตว์นะคะ เพราะว่าเลี้ยงเขาตามมีตามเกิด ถ้าเขาแข็งแรงเราก็ให้อาหารกิน แต่ถ้าเขาเจ็บป่วยเราไม่มีเงินไปรักษานะคะ นี่ก็เสียชีวิตไปอีกหนึ่งตัวนะคะ แมวตายหนึ่งตัวก็ตอนนี้ก็จะเหลือแม่ทองแท้นะคะ เจ้าหนึ่งและเจ้าสองนะคะ วันนี้เจ้าสองก็เริ่มมีอาการป่วยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปเจ้าสองมาให้ดูนะคะ ก็คิดว่าคงจะทยอยล้มตายค่ะ ถ้าเขาป่วย เพราะว่าเราไม่มีเงินรักษาค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ น้องสามก็ได้เสียชีวิตนะคะ ตาเบิกโพลงนะคะ ก็คือทนความเจ็บป่วยไม่ไหวนะคะ ต่อไปช่อง MyCatTV นะคะ หากไม่เหลือแมวสักตัวในช่องก็ ก็คงจะต้องขอปิดช่องไปนะคะ หรือไม่ก็งดทำคลิปแมวต่อในช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย see you again.